ท้องทะเลสวยมากเลย มีแดด มีทั้งแดด มีทั้งฝน นี่บรรยากาศรอบๆ เอาบรรยากาศรอบๆมาให้ชมนะคะ นี่เลยจ้า ดูบรรยากาศรอบๆ มีทั้งลม มีทั้งฝน ท้องทะเลวันนี้ แล้วก็แดดออก ฝนตกแดดออก แต่ก็นับว่าอากาศดีอยู่จ้า นี่วันนี้พามาเที่ยวทะเล มาพามาชมทะเล นี่เลยจ้า ท้องทะเลวันนี้เนาะ บรรยากาศสวยๆนะคะ นี่จ้า